ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะ ขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ ขอเสียงแฟนคลับไบเนสหน่อยแล้ว แล้วใครแฟนคลับกู๊ดขอเสียงหน่อย แค่ได้พบกัน แค่เจอบางวันก็พอ ฉันทำได้แต่รอหากวันไหนไม่ได้พบเธอแค่ได้พบกัน ก็เก็บเอาไปละเมอ หัวใจมีแต่เธอเต็มพื้นที่สี่ห้องหัวใจ ได้แอบรักเธออย่างนี้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วให้ความรัก มันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ มือครับ ทางนี้ครับทางนี้นี่ครับใครยกมือขอให้มีแฟนครับผม ยกกันใหญ่เลยนะ มารอบสุดท้ายละ ให้ความรักมันเติบโตในใจ ปลูกมันไว้ ในส่วนลึกที่สุดในใจ อยากจะขอ ยืนอยู่ใต้ร่มเงากับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ แม้ไม่เคยได้รู้ใจ ก็ไม่เป็นไร ฉันรักเธอ โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ครับผมนะฮะ
ครับ
ขอเสียงไมค์ผมหน่อยครับผม
ฮัลโหล
ขอบคุณมาก
มาแล้วสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
นี่อาเชิญนั่งกัน
สวัสดีครับ
เชิญเลย
เลย
ครับ
ฮะเชิญนะโอ้หนุ่มหล่อเลย
ครับ
โอ้โหแล้ว
สู้พี่ไม่ได้เลยจริงๆ
มา อันนี้
โอ้โห อันนี้น้อง
น้องกู๊ดปากหวานนะฮะ
น้องปากแบบว่าเลือดตกปากแล้วอ่ะ ชมคนหล่อ
กัดฟันพูด
อ๋อ
นี่เมื่อกี้ผมยืนอยู่ข้างเวทีเมื่อกี้มี
ครับ
ค่ะ
การแซวไบเนสกัน
ใช่
ซึ่งคนที่
ได้
ดูเมาใช่ไหม
ใช่คนที่อยู่ในเหตุการณ์และเป็นคนที่เอาข่าวมาขายเนี่ย
ครับ
คือผมเองครับ
นั่นไง นั่นไง
แล้วผมขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงมากๆครับ
ใช่ไหม
อ๋อเรื่องที่แบบหึงหวงกันอะไรอย่างงี้
หึงหวงแบบว่าไบร์ทเนี่ยเขาจะอยู่ในรถ OB ก็คือรถตู้ที่ว่าดูมอนิเตอร์
ครับผม
แล้วพอปอได้แบบว่ากอดเนสแล้ว พอพุ่งกับ cut ครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้ครับ
เดินมา
เปิดรถตู้
โอ้โห
เดินออกมาเฮ้ยเบาๆหน่อย
แน่
เอาหน้าแดงอ่ะหน้าแดงอ่ะเห็นไหม
ซึ่งทำให้พระเอกอย่างผม แล้วผมจะทำอะไรต่อไปได้
ใช่ไหม ถูกไหม นี่ นี่พอเผาไบเนสแล้วดิฉันก็มีเรื่องเผาวุ้นเหมือนกัน
เฮ้ย
จริงเหรอ
นี่ผมยังเกียร์ไม่พออีกครับ
เขาอยู่คอนโดแถวรัชวิภา
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงนี่คุณ
อยู่ชั้น เลข 7 8นะ
เฮ้ย
เจ็ดครับ
7อยู่ชั้น7
แกรู้ได้ไง
เอ้า
รู้ได้ไง
ถามว่าเรื่องสีอะไรทะเบียนอะไรฉันรู้
รถสีอะไรสี
จอดอยู่นอกอาคารไม่ได้จอดใต้อาคาร
โอ้โห
เฮ้ย
จ่ายหรือยัง3 เดือนจ่ายยัง
อ๋อเพิ่งไปจ่ายวันนี้ครับผม
อ๋อ โอเคเห็นไหม
นอกจากเขาเป็นพิธีกรเนี่ยเขาเป็นโรคจิตด้วย
เห็นไหม
ชอบตามศิลปินที่เขาชื่นชอบ
ผมว่าแล้ว
แล้วส่องแล้วแบบหาเกงในดมอะไรเงี้ย
กางเกงในพี่เกสหายบ่อยมากช่วงนี้
เกสใส่กางเกงในด้วยเหรอ อย่าแกงนั้นอย่าแกงนั้นอย่า แกงนั้นอย่า
เนี่ย ทำไมฮะคุณแอนเนี่ยเขาทำไมฮะแอนอยู่กับใครนะ
ฮะ
ไม่ที่กี้นี่ทุกคนได้ไปคนละตัวแล้ว
แอน
แบบไปรัชดา18ไงแล้วก็เตะฟุตบอลกันอย่างนี้ใช่ไหมแกงนั้นเนี่ยแบบว่ารออยู่ในห้องน้ำจังหวะที่แบบว่าเขาเข้าห้องน้ำอาบน้ำเนี่ยหยิบกางเกงในมาปิดเหงื่อเนี่ยไม่ชอบใส่ถุงกลับบ้าน
แกโรคจิตขนาดนี้เหรอเนี่ย
ไม่พี่แต่ไม่นะอันนี้
จริง
คุย
รู้ด้วยนะว่ารัชดาซอยอะไร
อยากใส่ด้วย
รู้ด้วยว่าเขาไปเตะบอลกัน
เขารู้ตัวจริงเลย
เพื่อน
ของจริงนะเนี่ย
อ่ะ
คุณเกรซเพื่อนคุณเกร
อ๋อ
ซ เพื่อนคุณเกรซเพื่อนคุณเกรซ ฮะ
อย่าบอกนะว่าพี่คนนี้คือผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อยากรู้จังเลย มีความลับอะไรฮะจริงหรือไม่
ไม่มี ไม่มีไม่มีเรารักกัน
จริงหรือไม่ที่บอกว่าคุณแอนเป็นเพื่อนคุณเกตจริงหรือไม่
เรารักกัน เรารักกัน
ไม่จริงเลย
ฮะ
ไม่จริงเลย
ผมว่าได้พาดหัวดาราเดลี่แล้วครับผม
รักกันเลย
วันนี้เรามางานบุญที่
นี่ผม
มา วันนี้มีเสื้อจะขายด้วย
นี่คุณเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะวันนี้
นี่ผมโดดลงมาข้างล่างนี่คุณเปลี่ยนเรื่องเลยเหรอเนี่ย
น้องทีมงานมีเสื้อจะมาขายด้วย
ครับผม
โอ้โห คุณแอนจะเอาความลับซะหน่อยเนี่ยคุณโดดมาทำไมเนี่ยเมื่อยแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นเสื้อของณเดชน์กับยาย่านะคะฝั่งนั้นก็ณเดชน์กับยาย่าเหมือนกันสองตัวด้วยกันนะ
ใช่ครับ เหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าทำบุญนะสองตัวนี้ขึ้นมาถ่ายภาพกับน้องกูได้เลย
ครับ คือเรื่องของเรื่องทำไมคุณถึงเลือกที่จะแนะนำขายนะฮะเสื้อณเดชน์ยายา
ผม คือผมชื่นชอบทั้งสองคนนี้เป็นการส่วนตัวเพราะว่า
ค่ะ
จ้ะ
ทั้งณเดชน์และยาย่าเนี่ยเป็นคนที่ยังอายุน้อยอยู่แล้วก็มีความสามารถมากๆแล้วกูเชื่อว่าทั้งสองคนนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีในวงการบันเทิงให้กับศิลปินดาราคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาครับ
ค่ะ แล้วพี่เกดไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเหรอคะ
แก่แล้วอะครับผม ไม่ใช่ครับพี่เจก็เป็นตัวอย่างในอีกวัยหนึ่งแต่ว่าวัยรุ่นอย่างพวกเราที่เพิ่งเข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยกูว่าน่าจะมองทั้งสองคนนี้เป็นตัวอย่าง
อ่า
เมื่อกี้คุยกับพี่ตุ๋ยข้างล่างเห็นบอกว่าจะมีร้องเพลงอะไรด้วยเหรอฮะเกี่ยวกับประกอบละครอะไรยังไงไหมฮะ
ตอนนี้เป็นโปรเจกต์อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนต้องติดตามนะอ่ะ299นะคะ
อยากให้ทุกคนติดตามดีกว่า ครับ
ขึ้นมาทำบุญกันได้เลยแล้วก็ถ่ายภาพกับน้องกูดนะจ๊ะ
เดี๋ยวขอลายเซ็นกูดด้วยนะ
ได้ครับ
ได้เลยเดี๋ยวหุ่นใจดีมากเลยฮะเอาตัวละ 299 เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนนะฮะรูปสกรีนณเดชน์ญาญ่าหนึ่งตัวละไม่ประมูลนะขายนะฮะ299
ครับผม